เรียนรู้การร้อยเรียงเบอร์มือถือเมื่อใช้เลขคู่มงคล ห้าหก กับ เจ็ดเก้า ด้วยกัน ส่งผลลัพธ์อะไรกับผู้ใช้ ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต ช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในวันนี้คือคุณตรีเทพ เพศชาย อายุ สิบแปด ปี อาชีพนักเรียน เบอร์มือถือที่ใช้คือ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้าแปด ใช้มา สาม ปีแล้วนะคะ อยากทราบว่าการใช้เบอร์นี้ต่อไปส่งผลดีกับการเรียน การงาน ความรัก หรือไม่ คุณไก่ขอบอกแบบนี้นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์เสียค่ะ ไม่ควรใช้มากๆเลย เบอร์แบบนี้ไม่เหมาะ ไม่ส่งผลดีกับนักเรียนนักศึกษา ในเรื่องอารมณ์ก็ส่งผลให้เป็นคนขี้หงุดหงิด ขาดสมาธิ ความจำย่ำแย่ และเป็นคนคิดมาก นอนไม่ค่อยหลับ ความรักไม่ส่งผลดี การเรียนการงานก็ไม่ดี แถมการเงินก็ยังแย่ มีเท่าไหร่ก็หมด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินไม่เคยพอใช้เลยค่ะ รีบเปลี่ยนเบอร์ทันทีเลยนะคะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องของการร้อยเรียงเบอร์มือถือ โดยการจับคู่เลขสองคู่ มาร้อยเรียงติดกันอย่างคู่เลข ห้าหก กับ เจ็ดเก้า ซึ่งสองคู่นี้หากแยกกันอยู่นะคะ เลข ห้าหก ส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็ว การเงินอุดมสมบูรณ์มาก ใครอยู่ใกล้ก็อบอุ่น ส่วนเลข เจ็ดเก้า ก็ส่งผลให้ชีวิตหาเงินได้ง่ายดาย การเงินสะพัด รักใครรักจริง ให้ความสำคัญกับครอบครัว แต่พอร้อยเรียงผิด จับมาร้อยเรียงติดกันเป็น ห้า หก เจ็ด เก้า เบอร์ดีๆกลายเป็นเบอร์เสียทันทีค่ะ เพราะมีเลข หกเจ็ด ซึ่งส่งผลให้ผู้ใช้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหา มีอุปสรรคถึงขั้นวิกฤต มีโอกาสหมดตัว มีโอกาสล้มละลาย ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดไม่จากเป็นก็จากตายจากสิ่งที่รักก่อนวัยอันควรนะคะ นี่แหละค่ะ ที่คุณไก่ย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าควรระวังให้ดี เพราะการร้อยเรียงเบอร์มือถือสำคัญมาก ร้อยเรียงผิดชีวิตพังได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe กดกระดิ่ง YouTube sim เจ็ดแปดเก้า Official ไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆกันค่ะสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ข้อที่สอง แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า ในวันที่เราอ่อนแอ เราจะคิดไม่ออกว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นมาได้อย่างไร แต่ถ้าวันใดที่เราเข้มแข็งขึ้นมา เราจะสงสัยว่าที่ผ่านมาเราอ่อนแอขนาดนั้นได้อย่างไร คุณไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ซิมเจ็ดแปดเก้าได้เลย